วันนี้นะคะ ตัวฟองน้ำของเราวิเศษมากแค่ไหน เดี๋ยวแนนจะลองให้ลองดูประสิทธิภาพนะคะ ใครอยากได้ชุด F ไปนะ <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แทนแทนโอ้ย มุกนะคะ มุก อ่ะ วันนี้นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ ให้เดาค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ฟองน้ำเนรมิตนะคะนำเข้ามาจากเกาหลีค่ะ เนื้อนี้นำเข้ามาจากนอกนะคะ แล้วก็ไปผลิตที่โรงงานเกาหลีนะคะ จะบอกว่านิ่มมากทุกทุกรูขุมขน ทุกแบบถึงตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่คนที่ ทั้งเป็นเครื่องเครื่องสำอางที่กันน้ำอ่ะ กันน้ำมากๆเลย แล้วก็ คือแบบ คือมีรูขุมขนค่ะ คือสามารถใช้ได้รักแร้ก็ใช้ได้นะคะ ที่มีรูขุมขนค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ตัวเนี้ย คือใช้ได้ที่คุณอยากเช็ดตรงไหนคุณก็เช็ดไปอ่ะ แต่จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ประสิทธิภาพของฟองน้ำเนี่ย ใช้ได้สองร้อยครั้ง ให้เดาค่ะว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้นะคะ คือใช้ดีมาก อันนี้แนนก็ใช้ของแนนนะคะ คือบางคนอ่ะ บอกว่า เฮ้ย ไม่ชอบไม่ชอบพก cleansing อ่ะ คือแบบอยากอยากได้อะไรที่มันแบบ คือที่มันพกพาง่ายสะดวก พกพกพาได้แบบสบายๆอ่ะ บางคนค่ะ เออ ขายดีมากเลยนะคะ เนี่ย ฟองน้ำเนรมิตขายดีมาก อ่ะ อย่ามัวแต่พูดเลย เรามา test กันดูนะคะ ว่า เฮ้ย มันดีจริงไหม คุ้มค่ากับราคาไหม จะบอกว่ามันคุ้มโคตรคุ้มจริงๆ ฟองน้ำเนรมิตของเรานั่นเองนะคะ นี่ ไม่ต้องใช้ cleansing เครื่องสำอางหนาขนาดไหนก็ล้างออก แล้วก็ที่สำคัญคือ แทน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  อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือน้ำเปล่านะคะ เนี่ยทุกคนลองดูนะคะว่า ตัวนี้ขายดีมาก วันนี้ค่ะ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตัวแทนแบบไม่สต็อกนะคะ ตัวแทนแบบไม่สต็อกสำหรับคนที่คือไม่มีทุนเลย ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวก็ไม่มี มีแต่ว่าเสียดายเงิน มีแต่เสียดายแต่อยากได้เงินเพิ่ม ทัก inbox เข้ามาค่ะ วันนี้เรารับสมัครตัวแทนแบบไม่สต็อกของ แบบไม่สต็อกของนะคะ เดี๋ยวดูประสิทธิภาพก่อน ก่อนที่จะแบบ อย่างแรกนะคะ ต้องมีสินค้า ถ้าเรามีสินค้าให้คนอื่นดู มันขายดีมากจริงๆค่ะ ดูดูประสิทธิภาพ ดูหน้านะคะ ดูหนังหน้านะคะ เห็นไหมคะ หมดเกลี้ยง อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ไม่ได้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า เห็นไหมคะ เนี่ยมันขาวมาก มันคืออันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่พกพาสะดวก แล้วก็คนที่มีรูขุมขน แล้วก็มีแบบ เนี่ยมันใช้ดีมากนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ ไม่ไม่ได้ผสมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วพกพาสะดวกมากนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือแนนไม่ได้กดแบบแรงนะคะ ถ้ากดแบบแรงนี่คือแบบ อันนี้คือเช็ดแบบเบาๆนะคะ เนี่ยบางคนก็เอ้ย อยากใช้ของดีนะคะ อ่ะไม่มีใครทายนะก็ตอบให้ก็ได้ ร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะร้อยหกสิบเก้าบาทตัวเนี้ยร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ใช้ดีมากใช้ได้สองร้อยครั้งค่ะเห็นหน้าไหมคะเห็นหนังหน้าไหมคะ อันเนี้ยจุดดำๆนี่คือไม่ต้องไปสนใจมันเป็นไฝนะคะ <laughs> มันเป็นไฝนะเจ้าขา เนี่ย คิ้วนี่คือไม่ต้องไปสนใจนะคะว่าทำไมมันไม่ออกวะแนนเคยไปสักค่ะ เคยไปสักคิ้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนคิ้วหนามากนะคะอ๋อไม่ต้องพูดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมันสะอาดมากอะ คือแบบ เนี่ยน้ำเปล่านะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณสามารถทำได้มันอยู่ที่เราเปลี่ยนความคิดหรือเปล่าทุกอย่างมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นอย่างแรกก็คือความคิดค่ะ ถ้าวันนี้ ชีวิตถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนจริงๆค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็อยู่ที่เดิมค่ะ ไม่เป็นไรอันนี้คือออกมาประชาสัมพันธ์ด้านดีแล้วมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ให้ทุกคน ถ้าใครจะทำไม่ทำนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ ใครที่สนใจไม่สนใจอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเช่นเดียวกัน อันนี้คือมีหน้าที่มาบอกต่อและมาบอกว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีมากหลายคนก็คงจะแบบใช้คลีนซิ่งมาหลายยี่ห้อใช้คือเสียตังค์ไม่รู้จักเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วอะคือแต่ว่า มันยังไม่ตอบโจทย์ให้กับบนใบหน้าของเราตัวเนี้ยกระชับรูขุมขนได้ดีมากนะคะ เนี่ยแล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดมาก เนี่ยแค่เช็ด เนี่ยเห็นไหมคะคือมันล้างสะอาดได้จริงๆอะไม่ได้โม้ใช้จริงๆค่ะและจะบอกว่า แพ็กเกจสวยมากนะคะนี่แพ็กเกจสวยมาก เนี่ยสินค้าทุกตัวค่ะสินค้าทุกตัวที่ครูสิตาค่ะได้นำมาจำหน่ายคือดีทุกตัวไม่ว่าจะเป็นพวก เอส เอ็ม นะคะหรือว่าคือจะเป็นกาแฟดีท็อกพวกเนี้ยคือดีทุกตัวจริงๆอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ที่แนนกินเองใช้เองนะคะเพราะว่าจะบอกว่าแนนอะชอบสินค้าของ ที เอส ดับเบิลยู มากของครูสิตามากค่ะเพราะมันใช้ดีมากจริงๆและดีมากๆดีทุกตัวยกนิ้วให้เลยค่ะถ้าใครให้ไป ไปให้รางวัลนั้นให้รางวัลตัวนี้เลยเฮ้ยมึงขายดีมึงก็ให้รางวัลตัวนี้ดีไม่ค่ะ ถึงแม้แนนไม่ได้อยู่ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะ สินค้าดีนะก็บอกว่าดีไม่ดีคือบอกไม่ดีค่ะ ถ้าเราโกหกลูกค้าเราไม่สามารถขายได้อีกต่อไปเราสามารถขายได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเราจริงใจกับลูกค้าค่ะตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราจริงใจกับลูกค้านะแล้วแล้วแม่ค้าเขาจริงใจกับเราเราก็สามารถซื้อกับเขาได้ต่อเราก็สามารถซื้อกับคนนี้อีก ถูกไหมคะใจเขาใจเราเนี่ย ฟองน้ำเนรมิตแทนแทนแทนร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสองร้อยครั้ง คุ้มมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับหลายคนนะคะ ที่แบบอยากหารายได้เพิ่ม คือไม่มีเงินลงทุนเลย ไม่มีเลยทัก inbox เข้ามาค่ะ วันนี้นะคะ รับสมัครตัวแทนแบบไม่สต็อกของ วันนี้ไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนที่ความคิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ มันมีคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองไปส่องดูค่ะภาสิตาศักดิ์สิทธนากูลค่ะ เปลี่ยนจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ลงทุนนะคะ โอ้ยรักฟองน้ำอ่ะ